บ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย14 จังหวัดภาคใต้มั่มพอรู้ไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิด ทำไมจังหวัดกระบี่เป็นเมืองพ่อเมืองแม่ มันเมืองพ่อเมืองแม่เพื่อคุยลายกว้างว่ากระบี่นี่มีตั้งเมืองคนหญิงตั้งเมืองคนชายอัน เมืองคนหญิงตีน้อยเขาพนม เมืองคนชายปลายพระยา แล้วก็ได้กันไหมไอ้เขาพนมกับปลายพระยาอันได้กันนะ ได้กันแค่น้อยไปได้กันตีเอาลึก ได้กันเสร็จเดินมาล้างเนื้อกล้องนี่ <laughs> เดินกันนะ ได้กันนะตัวนะได้กัน อัน ร้อยจังหวัดกระบี่โตรู้ตั้งปี ทีนี้กูอยากสาเป็นโตวัดตีมาตีไป ก้องลำทับตีมาตีไปก้องอำเภอลำทับเคยเลยดน ไม่ใจดน กูแรงตีมาตีไปตีก็ได้เรียกอำเภอลำทับพี่น้องเจ้าลำทับแควนน้องเดียวมากเพราะฉะนั้นอัดวีซีดีเราต้องเล่าประวัติลำทับไปได้กว้างมึงรู้ไหมประวัติลำทับคุณลายกว้างประวัติลำทับ มันเป็นยังไงนายโถคือตีก็ได้เรียกลำทับจะไม่งั้นมีคอมมิวนิสต์มาตั้งทับอยู่แล้วก็มีทหารมาตั้งอยู่ทับนึงกันวันนั้นทหารออกไปเที่ยวลาดตระเวนไปพบยาดองเมา อันนี้เวลาก้าวกลับไปก้าวออกไอ้ทับของคอม จอยลำทับนะ ลำทับ ลำทับเพื่อน ตกจริงกูแหละแปลกๆพี่ เพราะฉะนั้นมึงรู้ประวัติรู้เป็น ที่ดีอยากจะทราบที่โตว่าใจที่ก็ได้เรียกจังหวัดกระบี่ ใจที่ก็ได้เรียกกระบี่เนี่ยเราเด็กๆได้ควังพี่น้องที่มากันทุกคนคืนนี้ ใจก็เรียกกระบี่เรื่องราวมันมาจากหนังจีนใจอิ๋วดู มาแล้วจะไม่จุนอคงดู กระบี่กัน จุนอคงจุนอคงแต่ว่า ไปเรียนวิชาอยู่กับปรา ไอ้เลยปราจังน้ำยางกัน ปราร้อยก็ปรา จังน้ำยางกัน ปลาร้อยก็แก้วก็อยากปลาจังตั้งไม่เหรอ น่าวันปนั้นมีคนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปนนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวน้ำท่วมที่นั่นเป็นหยาดหมด ก็แควนในต้อง ไปได้เดี๋ยว ช่วยสวัสดิ์แต่ใคร โอ้ แม่ อีเจ้านี้ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลยจอยไม่มีนม โอเลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กว่า ปลูยังเออน้อง ก้อย การุณีไต มาก็ปลู สวัสดีครับคนสวย
นะอันนี้นะอันนี้นะนะ
มาบ้ามาหลัง น้องแต้มครับ ใจ น้องแต้ม
นะอันนี้
ครับทำไรกับอยู่บ้านเนี่ย
ไอ้นั่นนี่
ไอ้ไรวะ
ไอ้นั่นนี่
ขายลอตเตอรี่ครับ
ดอกมาลีนี่
ห้องพวงมาลัย
อันนี้ไอ้นั่นอะไร
อ๋อ กลางคืนทำไรอ่ะ
ไอ้นั่นร้อน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้อง
หวังไม่โตกเลยกู ร้องเพลงไปนะน้อง
อีน้อนาย เนี่ยนี่
ถ้าพี่ต้องมีงานให้น้องไปร้องเพลงน้องไปไหมครับ
นายมีโต้มาเลย
เบอร์โทรเบอร์อะไรอะครับ
มีน็อตนะ
หวังให้จดนี่ อ๋อจดเบอร์
อันนี้น็อตมือ
เลขไรกับเบอร์โทรน้อง
อันนี้ รุ่นแดดดาว
อะไรอยู่อะ
รุ่นแดดดาว
089 ไอ้ได้เลยครับ
เนี่ยอีดาว
749
เนี่ย